ครับเดี๋ยวจะทดสอบว่าไอ้หลังคาของปิงปองเนี่ยหนา3 เซนเนี่ย3 เซนเนี่ยหนาอย่างนี้นะครับเนี่ย เห็นไหมฮะ มันจะมีร่องระบายอากาศ เนี่ยข้างล่างตรงนี้ก็มีร่องระบายอากาศเนี่ย เราจะไม่อัดโฟมแน่นเต็มไปหมด เพราะว่าต้องการให้มันยืดหยุ่นเมื่อเจอความร้อนนะครับเนี่ยเห็นไหมฮะ เนี่ยลอนล่างเนี่ย ลอนล่าง อ้าวดูที่ว่ามันจากนี่มาถึงนี่กี่เมตร3 เมตร 20 3 เมตร 10 เซนแล้วกันนะครับก็เนี่ยนะครับ อันนี้เปิดทางให้อากาศไหลผ่าน อันนี้ก็เปิดทางให้อากาศไหลผ่าน อันนี้แผ่นที่ใช้แทนฝ้าเนี่ยนะฮะเนี่ย ก็เปิดทางให้อากาศไหลผ่านได้ นะฮะ อันนี้อัดติดกับ EPS นะมันถึงเย็นมันถึงแข็งนะครับเดี๋ยวจะทดสอบให้ดูว่า อันนี้หนา3 เซน ว่า มันจะใช้คานห่าง3 เมตรเนี่ย คนขึ้นไปเดินเนี่ยมันจะหักไหม นะครับ ให้ ช่างดุยขึ้นไปเดินดูซิแล้วช่างดุยน้ำหนักเท่าไหร่
หนัก70 โลครับ
70 โล
ครับ
70 โลขึ้นไปเดิน3 เมตรนะครับ ดูซิมันจะหักไหม เดินไป เนี่ยฮะเห็นไหมฮะเดินกลับมาอีกรอบหนึ่งช่างดุย ไอ้รันมึงขึ้นไปอีกคนหนึ่ง สองคนเลย มายืนตรงกลางเลยมึง ดูสิหักให้มันหักไป3 เซนนะครับ3 เซนหลังคาการร้อนปิงปอง คนขึ้นไปเดินสองคนไม่หัก นี่ขนาดยังไม่ได้ร้อยมุงยังไม่ได้มุงนะเอาไปวางไปเฉยๆนะครับเนี่ย